ตัวอย่างละ
กันแดดตินะ
อืม กันได้หมดทาลงมาคอด้วย เอส พี เอฟ ห้าสิบ
มันก็เป็นสั้นเหมือนขนมเจียกเปียกปูนสีชมพู
เป็นยัง
<laughs> เป็นสั้นเป็นสั้น
ปากดีนะมึง แต่กล่องมันเป็นโซ่นี่ศูนย์แหละเด้ตุ่ม
มันเป็นยังไง
อยากเป็นผู้ให้ไหม
โอ้ย เนาะ
นี่นะคะ ไม่เลอะเสื้อผ้าด้วยค่ะ ทาได้ สีเขาจะเป็นสีสีเนื้อสีเบจ คือไม่ต้องลงแป้งเลยไม่ไม่ได้ลงแป้งเลยนะ
ขอบคุณพี่ฮันนี่คร
ขอบัคุณค่ะ
บ
นี่เห็นปะ ไม่ต้องลงแป้งอีก ทาแต่แบบ หน้ากับคอ แต่ถ้าหน้าเราใสมันก็จะมีความฉ่ำ ถ้าเราลงสกินแคร์ไปเยอะ ทาได้หมดเลย ไม่มี ว่าตุ่มก็บอกดีแถวนั้น สวัสดีเจ๊หนิงส้มตำสวยแล้วเด้อมื้อนี้ ก็คือบ่ออกใจตลาดว่าซั่น กินกาแฟรีบฟ้าวไปแล้วลูกจะไม่ได้กินข้าวอีหลีเท่าไปเอาเตาแก๊สไปด้วย รีบๆลุก
ไม่ลูกยังไม่ได้กินข้าวเลยนะ
เขาจะลงมาเขาจะไปธุระนี่
ง่อยสุดละเลย
เขาจะพาแฟนเขาไป หัตถการ มาร์คสองวันแล้วค่ะวันนี้กำลังสิมาร์คช่ำๆมาร์คได้เลยมาร์คได้เลยตอนนี้จัดโปรอยู่ จัดโปรอยู่สองเก้าศูนย์ คุณต่อตังค์ก่อนไป ไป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 อย่าเล่นอยู่ สิบแปดโมงแล้วมันจะได้ไปธุระอันนั้นพร้อม มันจะหลายอย่างอยู่เด้
ไล่จะไปต่อเว้ย
รีบๆสิ เหนียวหนาเหนียวตาเนี่ยเป็นนักหนานักตานี่นะคะ ทาแล้วขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ ทีมแดนพี่พลอยเริ่มออกทริปเที่ยวนครนายกวันนี้ เขาว่านั่นได้เขาว่า บ่ได้ไอ้มีงานบ่
พูดเลย
ทีมพี่ลำไยเขาบ่มีงานอะไรเด้เนาะก็ ยกเลิกกันด้วย
หยุดหยุดเบิดละเยอะ
เขาเจ้าจะออกทริปเที่ยว ไม่รู้เหมือนกันค่ะ น่าจะแบบ สิบห้าหรือเท่าไหร่ หรือสามสิบเลย ตามที่เขาจัดได้ไม่ได้นั่นแหละ ของคุณยูก็ยี่สิบแปดก็ไม่ได้แล้ว แต่ยี่สิบเก้าก็จะถ่ายโปรไฟล์ไงสามสิบก็มีงานพียูมันก็เลยไปไหนไม่ได้ มันอยู่ที่เจ้าภาพ เห็นว่าว่าถึงสิ้นเดือนเหรอ ก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็สามสิบก็สามสิบนะ ยังพิจารณาไม่ได้นะ ไปญี่ปุ่นมาแล้วถ้าเป็นอย่างไปยังเด็กคาราคาสร้างอยู่งานพี่ยูมี มีสามสิบสามสิบเอ็ดมันบ้าง แล้วมันจะได้เหรอมันจะจัดได้เหรอของพี่แปงอ่ะ ของเสียแปงที่จัดได้อยู่บ่มันที่กลางแจง ขอยก็ยังงงอยู่ว่าเราที่จัดได้บ่เขายกเลิกเขายกเลิกไปกันเยอะแล้วนะ ถ้ามันจะจัดได้อยู่หรอ ไอ้ช่างว่าแล้ว มันก็ต้องดูด้วยนะว่ามันทำได้หรือไม่ได้ มันไม่น่าจะได้ แต่ไอของวันที่สามสิบมันเป็นไลฟ์สดของคุณน้ำหวานไง มันเป็นไลฟ์อย่างเงี้ยมันได้ สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ แต่ไลฟ์ของ พี ยู ของแม่อุ้มอะดูสถานการณ์ก่อน ว่าเขาจะว่างตอนไหน ถ้ามันว่างยาวๆมันก็ต้องได้ได้ทำ จัดบ่ได้นั่นล่ะ เดือนหน้าก็ยังสิบ่ทันได้อยู่ พวกเจ้าสิบ่เหลื่อมตาบ่มันบอกท่านจัด อันที่เขาไปงานกันเมื่อวานวันก่อนเนี่ยคือมันฉุกละหุกมันเตรียมแล้วมันไม่ทันเฉยๆนะ มันต้องเหลื่อมตาดิ นะเราไม่พูดเรื่องนี้ดีกว่า สำนึกก็คือต้องเลื่อมตานั่นแหละ อืม ก็อาจจะเลื่อนมือได้มันสามารถเลื่อนได้ไง ของไม่ครบเด้อขอบคุณนะคะจิ้มมาได้เลยค่ะ จิ้มมาได้เลย ตะกร้าที่ปักหมุดคือตะกร้ากาแฟอุ้มรักคาปูชิโน่นะคะสองกระสอบสองเก้าห้า ตะกร้าที่หนึ่งที่สองในกาแฟตะกร้าที่สามสบู่สองเจ็ดห้าได้สามก้อนเด้อ สำหรับตัวแทนที่ทักมา ประเทศลาว นะคะสามารถอ่าเราส่งเรทตัวแทนให้แล้วนะคะเราเปิดตัวแทนหลายเรทเลยนะตอนนี้เข้าเดี๋ยวใครอยากเป็นตัวแทนทักมาได้เลยนะคะ ไม่ใช่เฉพาะเพชรกับ dealer นะมี วี ไอ พี มีอะไรมีมีขั้นลงมาลงมาลงมาอีก ทักมาได้เลยใครอยากเป็นตัวแทน เราจะมี อ่าคลิปวิดีโอให้มีอะไรให้เยอะแยะไปหมดเดี๋ยวเจนของตัวแทนมันมี มีกิจกรรมให้ด้วย เดี๋ยวค่อยคุยกัน ใครอยากเป็นตัวแทนคือทักมานะคะ ทักมาหาแม่อุ้มหรือทักไปที่อ่า วาย เค เค แต่ว่าอาจอาจจะอ่านช้าแต่ที่ดีที่สุดถ้ารู้จักแม่อุ้มก็คือทักมาหรือโทรมา อาจจะ เดี๋ยวนะไม่อยากปักหมุดเบอร์โทรตรงนี้ ข่อยว่ามันลูกกัน อาบน้ำนอน เขาไล่อยู่ใส่อยู่นี่หรืออยู่พุ่น ป้าบ่เห็นส่วนเขาลอยลงเฮียนบ่ฮู้เมียบ่ อยู่พุ่นบ่บ้านเขาอยู่นี่ อีนี่ข้าจะนอน บ่รู้เขาลอย เว้ามากข่อยสิไหมอยู่นี่หรืออยู่พุ่น ข่อยสิไหมซุ่มยา เลยเหรอ มา ย่าย่าทั้งหลายเตรียมตัวไม่ได้แล้วค่ะตอนนี้อันนี้ก็ไม่ได้แล้วนะ ไม่ได้แล้วนะเนี่ย นั่นเว้าบ่ตรงกันแล้วเว้าภาษางานกันคนมาอยู่พุ่นบางคนอยู่พี่เอาอะไรยังไง อะไรยังไงพวกย่า พวกแม่ย่า ยังไง ไม่ย่าแต้มเตี่ยไม่ย่าแต้มเตี่ยไม่ย่าแต้มเตี่ย ทีมลูก ไอ้หนิง นี่สมนีอยู่เป็นนะหนิงนะ สมนีถ่ารับอัตค่าดอง สมทีมลูกสาวถ่ารับอัตค่าดอง สมไม่ยายาก กาแฟอุ้มรักคาปูชิโน่จิ้มมา นี่เต็มแล้วลังเล่เราต้องโดน เอาจังใดดีแม่แต้ม ชัดเจนมาก ขายของแม่ ไอ้เจี๊ยบทีมไหน คอยจะในเวลาคอยจะเรียกแล้วเด้ ทีมใดคอยเบิ่งดูคอยแยกย้ายเบิ่งดู ว่าคอยสิเป็นตาเรียกร้องจากผู้ใด คอยทีมลูกสาว ไปว่า ย่าน้องเอิร์ธนั่นโอเคทีมแม่ย่ายหลายแม่ขายของแม่จิตทีมไหน พี่จิตทีมไหน ถ้าทีมลูกสาวกูจะก็รอดตัว ไอ้ปามหายเลยวะ ถึกเรียกร้องหายไปไอ้ปาม ชัดเจนได้ไอ้ปามอะ ทีมอยู่บุ้ยทีมน้อง <laughs> อยู่เป็นมาก พวกนี้หรือว่าทีมมาตั้งแต่ทีแรกหรือเพิ่งมาเปลี่ยนตอนเขาจะเรียกค่าดอง เราจะให้ทีมแม่ย่ามาจิ้มตะกร้า ทีมลูกสาวเอาพี่เปีย มาพี่พี่เตี่ยมคนเดียวที่ไม่ชัดเจน ทีมพีทั้งยูนั่นแหละพี่น่ะ พี่เตี่ยมก็ต้องเสียครึ่งหนึ่งอ่ะอ่ะ พี่เตี่ยมเอาไงเสียอะไรครึ่งหนึ่ง ฮับฮับสงสารชายพี่ แตงไทย อยู่แหละแม่นี่พวกนี้ชัดเจนก็คือไม่ได้เสียตังค์ จัดไปสัน เสียครึ่งหนึ่งเด้อนี่ พวกที่ครึ่งครึ่งก็กระจายครึ่งกันเลยคนละครึ่งโครงการคนละครึ่งเหรอ น้องเขาน่ารักไหมแม่อู้เป็นกลางอ่านี่ประชาเจนเสียใจเครื่องเนี้ย ทีมน้องนานนะ ตอนนี้ ก็เจ็บตัวอยู่ <laughs> ก็ไม่รู้แหละครึ่งก็คือออกช่วยเขาครึ่งหนึ่งอ่ะ ยังไงดี ไอ้ปาล์มนี่ชัดเจนก็เต็มที่ออกเต็มที่คนเดียว <laughs> ไม่เป็นไรเอามันจะได้แบ่งถูกไหมใครจะแห่ เจ้าบ่าวใครจะอยู่เจ้าสาวไง คอยเตรียมละเด้เนี่ยคอยเตรียมละเด้ เอาคือไว้เถอะ จากแล้วแต่โควิดเขาหยุดกันไปยาวๆเขากันอืมเอาให้มันแล้วซะลูกหลามัน ช่วงนี้หยุดยาวๆไม่อย่างเงี้ยเอามันแล้วซะลูกหลา เพราะมันมีแนวเฮ็ดแนว คึกคืนบ่ หนูเจ้าสาวด้วยแม่ว่าสันอ่าไอแหม่มมาทางนี้ไม่ไม่อยู่เป็นไม่ได้เสียตังค์ <laughs> ไม่ได้เสียตังค์แอปเปิลอย่าถูกใจอย่างเดียวชัดเจนมา หนูหนูอะไม่หนูไม่เกี่ยวนะแม่ จะเป็นแม่ย่าหรือแม่ยายล่ะ น่านนะพี่แต้มก็ถือตั้งคำถามกระทั่งหนูเองแล้วก็ เพื่อนๆในเนี้ยเองอะ ทำไมแล้วซะเนาะ ว่าสันตัว แม่นบ่ สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะแม่กุ้งไปใส่เฮ้ยไปเห็นเบื้องไหลเลย มันตื่นบ่ แต่ แม่ย่าตัวพี่เต๋มมา ได้หมด คือใครแห่มานี่คือเรารัดเอาหมดค่ะ ประตูเงินประตูทองเราจะทำให้สักร้อยประตู แฟนคลับเยอะขนาดนี้เป็นบ่เท่า
เนี่ย
ผู้ใดเป็นที่แม่ย่าที่ แม่เฒ่าเนี่ยแม่แต้มนี่เครื่องนึงก็ต้องจ่ายเครื่องหน่อยเนาะสินสอดจ่ายด้วยของมันบ่จะว่า
ธรรมดาแล้วเนาะ
เออพี่แต้มกับพี่พ่วงบ่ เอาจังซี่ แมนแม่อุ้มขอไว้ก่อน เท่านั้นแล้วแม่นบ่ค่ะ ร้อยด้านเนี่ยพ่อใหญ่ตุ่มเราบ่ยอมดอกเราเอาเป็นร้อยด้านแท้ซุปแม่ย่าเจอเบิด สสิพานค่ะว่าใด เราบอกเราละขั้นเฉียวพี่แต้มคักแล้วว่า ทีมประตูเออ พอตุ้มแกไม่รู้เป็นอะไรขันเที่ยวพี่แต้มแม่สู้ พี่แต้ม <laughs> อ้าว ว่าจะได้ไปตลาดอีกทีบัว สูมันมาเป็นน้ำกาแฟอุ้มรักกูดอกเพราะยายตุ่มเนี่ยกินแล้วก็ขี้กินแล้วก็ขี้ กินเงี้ยงก็ขี้ออกขี้ออก
คุ้มมาก
ป่านนั้นกับป้าจอยท่านมูเขาอยู่ค่อยไม่ค่อยเข้าห้องน้ำนะเพราะว่าถ้าออกก็คือมันจะออกเป็นบทเป็นบาทก็เป็น เป็นไขมันออกมาเลยอ่ะ เพราะยายตุ่มจะเอาขี้ยังออกหรือเรากินอะไร คันเขียวอะไรพี่อีก จากแล้วว่าเป็นสีขั้นเขียวพี่เต็มแล้วก็เลยบอกถามมาเลยเอาไหนขั้นเป็นอาการนี้ท่าน ได้ขอแทนแล้วแล้วว่า โทษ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 สัน ตกลงเคาะเลยแล้วว่าบ่ได้แล้วบ่ได้แล้วค่ะแต่หลับแต่นอนบ่ได้แล้วพ่อกับเมีย ว่าจังไดพี่แต้ม เราว่าพี่แต้มเป็นตัวตั้งตัวตีไง เออ เอานะแต่ไม่หนักเลยเอาบาทนี้พี่แต้มก็เถือกลุ่มนะบาทนี้ ไม่เป็นไรหรอกเรา ชิวๆเนาะเรากั้นประตูแล้วเท่าไหร่ดีก็ว่ากันไป พี่ตุ้มไอ้พ่อใหญ่ตุ่มไหมไหมเราไว้อยู่ กูจะไหมพี่เต็มนี่แหละกูหาหมองไหมว่าได้วะ ไหมพี่เต็มกับพี่พงษ์อ่ะพี่พงษ์ก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ไง สิไหมนี่แหละ แต่พูดถึงว่าบ้านติดกันอย่างเงี้ยไม่ได้ยินหมดนะเขาบอกอย่างนี้คนเขาไล่ขายอยู่คุณก็ได้ยินเขาไล่ขายคอยไล่เขาก็ได้ยิน คอยไล่ด้วยนะไม่ใช่คนไลฟ์สดขายของเป็นออฟฟิศหมดเลย มีค่อยคนเดียวที่ว่าจะทำเป็นออฟฟิศแต่พนักงานไม่ได้อยู่ด้วยตรงนี้พนักงานเขาก็ไม่อยู่แต่ว่า อ่าแม่บ้านเขาอยู่เจ้าของเขาอยู่ส่วนมากเป็นแบบ สำนักงานหมดเลยตรงเนี้ย มีค่อยที่อยู่เป็นแบบครอบครัวจริงๆดังนั้นเป็นสำนักงาน ถ้าเกียรฝ่ายเจ้าบ่าวแล้วกันโบย แม่ฝ่ายชายค่ะแม่ ได้เบิร์ดพวกเจ้าได้งานน้ำกลแม่พิมพ์แท้ พอสิไหมแล้วเนี่ย บ่ไหวแล้ว มันยังยังไม่หรอพญายตุ้มแม่สัวบ่ฮอดตลาดมันยังอีก
จับอยู่
หำหน่อยมึงลืมหยัง
หน่อยว่าไงก็บ่ได้ใช้ประโยชน์ดอก
เอากับมันบ่มีประโยชน์ไงสิใส่เฮ็ดหยัง ผัวเมียคู่นี้ผัวเมียเลยเหี่ยใจมาก หมดแล้วว่า สองซองเนี่ยจะมาแก้แบบนี้ทุกคนเขาเลือกรูปแล้วนะใครจะ pre-order พีมาพีพีเลือกเองเลยรูปเมื่อวาน ถามนกยลดานะบอกพีส่งรูปให้แม่อยู่ว่าเอาพาก็เลือกรูปไหนเลือกมาแม่ค่อยจะทำแก้วให้ เขารู้ว่าเขาได้กำไร เขารู้ว่าเขาได้กำไร ไม่ได้จะได้สูบางเด็กกำไรสูบพ่อผู้ละหาพันฉันก็เป็นคนตืม ฉันเป็นคนตืมแหมสนอก pre-order มาได้เลยค่ะ ใครอยากได้แก้วอาจจะเปลี่ยนสีไหมแต่เขาบอกว่าเขาชอบ feel นี้แต่เขาเลือกรูปหวานกว่านี้ ลูก in love มากบอกเอาหวานๆนะลูก แม่เพื่อนพ่อตาหักแถเอิ้นตามสลีละ ไอ้แหม่มอู้ไปแบบก็ของมาค่ะ ทุกคน ทุกคน ไอ้โม่ ไอ้ซูโม่กับไอ้นัตโตะมันไปนอนใต้ชั้นวางของ แล้วมันเอาดากเข้าไปในใต้ชั้นแล้วมันเอาหัวออกมาห้อย ทั้งคู่ เป็นหัวหอยทั้งคู่นะ ขำมากเลย ถ้ากล้องมันย้ายได้เดี๋ยวย้ายให้ดูเลยนะเนี่ย รัดมันก็นอนตาหักคักแท้ ชอบที่เป็นขี้โมก จิ้มได้เลยนะคะจิ้มได้เลยจิ้มได้เลย จิ้มมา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  โม่ โม่ครับ โม่ครับ โม่หลับสนิทเลยเหรอลูกนะ น้องนอนแบบนี้น้อง